ดูดูดู มัดผมให้ พยายามมัดแล้วผู้นี้มัดแล้ววันนี้นอนตื่นขึ้น อันตอนเพิ่นอันอาบน้ำแก่วันนี้ย้ายมัดให้อีก ย้ายเลยว่าถ้าผู้ใดแก่เนี่ยย้ายสิตีย้ายวางสิ นี่ค่ะตามคำครูค่ะบ่กล้าเลยค่ะตอนนี้ เขาเริ่มฟังรู้เรื่องแล้วไง อ๋อ ผู้ใดมีสองเคียงแก้งสิเห็นตัวนี้ ไม่เป็นไรคุณยายไลฟ์ไม่นานหรอกค่ะเพราะว่าแบตคุณยายก็เหลือ 20% นะคะ <laughs> อ้ายเห็นอ้ายไหมลูกอ้ายไหนไหนไหนเรียกอ้ายสิ ไหนไหนอ้ายไปโรงเรียนแล้วนั่น นั่น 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 เรียกสิ เรียกกันนะ เรียกอ้ายกันนะ เรียกเอิญแห้ง แห้งแห้ง แห้งก็นั่น แห้งก็นั่นดู แห้งแน่ แห้งแน่ มึงจะว่าผู้ใดนี่ มึงจะว่าคนเห็นผู้ใด คนสวยมาแล้ว วันนี้สวยแบบพิเศษ แต่งตัวรอคุณแม่ค่ะคุณแม่มาแล้วคุณแม่หอมมิลาแล้ว น้องเพชรนอนหลับแต่ว่าส่งแม่ทันพอดี ได้ยินเสียงให้ลูกขึ้นแลนมาเลยนอนบ่ทันได้ซืนซ้ำ ผู้หนึ่งว่าน้องพลอยผู้หนึ่งว่าน้องเพชร โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมเน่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 อย่าอย่าอย่า อย่าพี่เพชรอย่านะคะพี่เพชรมาพี่เพชรมานี่ พี่เพชร พี่เพชร พี่เพชรพี่เพชร อย่าให้ขอย้ายจาก10 นาทีนะลูก ทำกินเลยลูกทำเลยแคะให้น้องกินด้วยแคะออกให้น้อง มา ป้อนนี่ มา แผนกแย่งนี่ยายทำให้นี่นี่ยายทำให้นี่ น่ะนี่นี่ นี่ นี่ได้แล้วนี่เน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 ่โอ้ยบางวันแย่งกันเอานี่อันนี้ได้แล้วนี่ นี่ได้แล้วนี่ เนาะ เนาะโอ้ยปากเวอร์โอ้ย เดี๋ยวยายแคะให้ลูก อ่ะ มาย้อมดอกคนพูดนะ เพราะว่าไอ้ยาน้องอยู่นะเดี๋ยวยายแคะให้ลูกมันไม่ออก เอามีดปาดมันบ่ดีพี่น้องปาดมาให้แล้วเขาบ่กิน โอ้แม่นี่ส่วนก่อยหัก เอานี่ นี่เขามักกินนั่งสิ นั่น โจกเลยลูกโจกโจกจังสันละมันยังแสบ แมนแนน เออ โอ้ยมีหน่วยเดียว <laughs> เขาแย่งไปแล้ว
จะเบิ่งผู้ใดน้อง
อีลาคาลูตาลาลูลูลูอีลาคาแต้วตาลาแล้วแล้วแล้ว ส่งดาวให้หนูหน่อยค่ะ คนละตอนนี้ได้คนละ5 ดวงแล้วนะคะ2 คน ส่งมา10 ดวงตอนนี้หนูได้คนละ5 ดวงนะคะ ฮ่อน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  มาอีหลามาพี่มาพี่จะไปเด้อ มาพี่เร็ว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  เพชรจ๋า ได้ยินเสียงเทน้ำล้างน้ำจากจากจากไปละ ไปละ